ก็ขอกราบสวัสดีด้วยกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแจกอั่งเปาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปให้จบเพื่อนๆสามารถรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะเป็น อี พี ที่สิบแปดนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนสำหรับคนที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้มี จำนวนจำกัดด้วยนะครับสำหรับอั่งเปานะครับสำหรับใครที่รับไม่ทันนะครับก็กดติดตามไว้ใต้ล่างคลิปมีแจกอีกแน่นอนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเล่นเกมก่อนนะทุกคนแล้วก็จะมาถอนออกนะทุกคน แล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาเพื่อให้เพื่อนๆทำการรับละกันนะทุกคนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะทุกคนว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่าแล้วก็จะมาถอนเพื่อนในรูปแบบอั่งเปาแจกเพื่อนๆละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอป TapCoin นะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเป็นแอปหาเงินเข้า True Money Wallet เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะว่าการถอนจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่นะครับกดมาที่ชั้นหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้นะครับให้เพื่อนทำการกดที่คลิกถอนหนึ่งครั้งจะมีการถอนอยู่นะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่หกบาทนะครับถอนสูงสุดอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทจะประมาณนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะทุกคนว่าการหาคะแนนนะทุกคนว่ามันจะยากไหมตัวนี้นะครับจะไม่มีเพชรมาเกี่ยวข้องนะทุกคนตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับจะไม่มีเพชรมาเกี่ยวข้องนะตัวนี้นะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมมีแต่การถอนเท่านั้นอ่ะมาดูนะทุกคนว่าการหาคะแนนของเรานะครับจะยากหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น หกพันเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับหรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับแล้วก็ จะมาดูนะทุกคนว่าการหาคะแนนของเรามันจะยากหรือเปล่านะครับกดที่วงล้อนำโชคนะทุกคนตรงนี้จะเป็นการหมุนรับคะแนนนะทุกคนอ่ะมาดู มาดูทุกคนเราจะได้หรือเปล่านะ <laughs> สำหรับการหมุนของเราเนี่ยโอ้โหได้ยี่สิบคอยนะอ่ะสุ่มอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะ จะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนโอ้โห ได้อะไรอีกเนี่ยมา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 ดู ตอนนี้นะครับเราสามารถสุ่มได้สูงสุด สิบห้า ครั้งต่อวันนะทุกคนสิบห้าครั้งต่อวันกดคลิกออกนะครับตัวนี้ ตัวที่เพื่อนๆเห็นใต้ล่างนะครับตัวนี้จะมีแอปต่างๆนะครับเขาจะเรียกว่าภารกิจทั้งหมดนะครับตรงนี้ภารกิจทั้งหมดตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการเล่นนะทุกคนหลังจากที่เพื่อนๆทำการเล่นนะครับเพื่อนๆจะได้รับคะแนนกลับมาเพื่อใช้ในการถอนเข้า True Money Wallet เดี๋ยวจะมาดูนะทุกคนว่ากดคลิกถอนหนึ่งครั้งตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับกดตรงเกมตรงนี้นะครับเกมนี้นะทุกคนน่าจะเป็น ดับเบิลยู ไอ Win หรือเปล่าเนี่ยทุกคนมีรูปฟุตบอลด้วยอ่ะทุกคนตัวนี้นะครับเขาเขียนบอกว่า โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ทุกคนหนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นหกพันสิบหกเหรียญทุกคนถ้าเราทำสำเร็จนะเห็นไหมจะมีภารกิจต่างๆให้เพื่อนทำนะครับสูงสุดเลยแหละส่วนขั้นสูงก็จะมีนะเห็นไหมตัวนี้นะครับได้จะเป็นการเติมสะสมนี่แหละถ้าเพื่อนๆไม่เติมนะครับเพื่อนๆจะได้แต่ปกติเท่านั้นนะทุกคนจะประมาณนี้ละกันสำหรับการหาคะแนนนะครับเพื่อนๆเลื่อนดูได้นะทุกคนภารกิจต่างๆนะครับมีเยอะมากเลยทุกคนมีเยอะมากเลยนะครับภารกิจต่างๆบางครั้งนะครับเกมนี้ก็ ดาวน์โหลดมาก็สามารถถอนได้เลยบางครั้งก็มีนะทุกคนนี่เห็นไหม เข้า arena ห้าครั้งแบบนี้ก็จะได้รับเหรียญโอ้โหเยอะนะทุกคนเยอะนะเดี๋ยวจะมากดให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนนี่เห็นไหมภารกิจที่ผมทำทุกคนนี่ภารกิจที่ผมทำนะ นี่นี่นี่ต่ออายุตรงนี้นะครับผมก็รับไปตั้ง ห้าพัน กว่านู่นแหละทุกคนตัวนี้นะครับนี่จะประมาณนี้แล้วกันโคตรเยอะเลยทุกคนโคตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะทุกคนกดที่เกมหนึ่งครั้งนะครับพวกนี้จะเป็นเกมทั่วไปนะครับกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแบบสุ่มนี่แหละทุกคนนี่กดคลิกสุ่มหนึ่งทีโอ้โหเน็ตโคตรช้าเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาดูดีๆก่อน มันเยอะนะทุกคนมันเยอะนะตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับวิดีโอหรือเปล่านะครับในการดูวิดีโอนะเห็นไหมเราได้รับสี่สิบเก้า coin นะครับกดคลิกรับหนึ่งทีทุกคน โอ้โห นี่กดคลิกอีกทีทุกคน ได้โอ้โหน่าจะเป็นโฆษณาหรือเปล่าเนี่ยกดคลิกออกหนึ่งทีก่อน นี่เห็นไหมเยอะมากเลยทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองไปเล่นดูได้ทุกคนลองไปเล่นดูได้นะส่วนหลักๆนะครับสำหรับแอปนี้นะครับก็จะเป็นการ เล่นแอปนะทุกคนแล้วทำภารกิจนะครับเพื่อนๆจะได้รับเหรียญแล้วก็ถอนออกมานะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการกดเช็คอินนะครับที่กิจกรรมนะครับเห็นไหมกดเช็คอินหนึ่งครั้งนะทุกคนนี่เห็นไหมเราจะได้รับ coin กลับมานะทุกคน coin ตัวนี้ก็จะใช้ในการถอนพวกนี้ก็จะเป็นภารกิจต่างๆนะครับภารกิจต่างๆให้เพื่อนๆทำด้วยนะทุกคนตัวนี้ก็ลองไปทำดูได้ส่วนหลักๆอีกหนึ่งอย่างนะทุกคนที่เพื่อนต้องรู้นะฮะทุกคนก็คือเกมนี้ไม่ใช่เกมดิแอปนี้สามารถชวนเพื่อนได้นะทุกคนแอปนี้สามารถชวนเพื่อนได้นะถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆหรือใครที่มีเพื่อนอยู่โรงเรียนนะครับหนึ่งกดที่ไปหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัสเชิญของผมนะครับ เก้า ที สาม จี แอล เอส อาร์ นะครับก็ลองไปใส่ดูได้สำหรับใครที่อยากใส่นะครับนี่เห็นไหมภารกิจตรงนี้นะครับนี่ชวนเพื่อนลงทะเบียนก็จะได้รับ ศูนย์จุดสามห้า บาททุกคนนี่ก็ลองไปทำดูได้ลองไปทำดูได้กิจกรรมเยอะมากเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการถอนลองดูนะทุกคนว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะทุกคนโอเคกดที่ฉันหนึ่งครั้งนะครับทำการกดถอนหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนออก สักเจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคนแล้วก็จะสมทบเงินของผมเองนะทุกคนเพิ่มไปอีกเพื่อทำการแจกเพื่อนๆนะครับทำการกดยืนยันกดยืนยันการถอนนะทุกคนนี่อ่ะมาดูกันนะทุกคนการถอนของเรานะทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะครับเขาก็ให้เราทำการรอ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะทุกคน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับก็จะประมาณนี้ละกันนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปใน True Money ดีกว่านะทุกคน True Money ดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ สร้างอั่งเปาแล้วกันนะทุกคนสร้างอั่งเปาแล้วก็วิธีการรับเดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยนะสำหรับคนที่อยากรับส่วนการรับวันนี้นะทุกคนสำหรับ อี พี ที่สิบแปดนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดตรงนี้นะครับ ก็จะแจกช่วงเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีนะทุกคนหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้มีจำนวนจำกัดด้วยสำหรับคนที่รับไม่ทันก็กดติดตามไว้รอ อี พี หน้าแจกอีกแน่นอนนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน True Money Wallet นะครับนี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการกดสร้างอั่งเปาแล้วกันนะทุกคนวันนี้เราจะแจกเท่าไหร่ดีทุกคนตัวนี้น่าจะเป็น อี พี ที่สิบแปดแล้วนะเราจะแจกสักหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็จำนวนซองนะครับผมจะทำการแจกหนึ่งร้อยคนนะครับมันอาจจะไม่เยอะนะผมจะพยายามแจกให้ทั่วทุกคนแหละทุกคนตัวนี้นะครับก็จะพยายามแจกนะมันอาจจะไม่แจกไม่เยอะนะทุกคนสำหรับช่องผมนะครับผมจะพยายามแจกทุกอาทิตย์นะทุกคนทุกอาทิตย์นะโอเคทำการกดสร้างซองไปหนึ่งที่กดยืนยันนะทุกคนนี่ทำการสร้างซองเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ กดดูแล้วกันนะทุกคนว่าวิธีการรับมันจะยากหรือเปล่านะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน YouTube นะครับซึ่งว่าเพื่อนๆทำการดูคลิปของผมอยู่นะครับนี่นี่นี่เงินเข้าแล้วอ่ะทุกคนนี่เงินเข้าแล้วนะทุกคนเจ็ดสิบห้าบาทนี่นี่นี่เพิ่งเข้าเมื่อกี้เองอ่ะทุกคนนี่เพิ่งเข้าเมื่อกี้เองนะทุกคนนี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกนะทุกคนว่าวิธีการถอนจะ ไม่ใช่การถอนดิการรับอ่ะทุกคนการรับนะทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ยทุกคนก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่อง Moto FOGAS นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับให้ครบหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวผมจะทำการแจกเป็น อี พี ที่สิบเก้านะทุกคนมาดูนะทุกคนว่าวิธีการรับจะเป็นยังไงนะครับกิจกรรมการแลก หรือการแจก wallet นะทุกคนตัวนี้นะครับก็คนดูครบ สองพันห้าร้อย คนนะครับผมจะทำ อี พี ต่อไปนะครับแล้วก็กดไลค์ครบหนึ่งร้อยคนผมก็จะทำ อี พี ที่สิบเก้านะทุกคนตัวนี้เป็น อี พี ที่สิบแปดนะครับส่วนวิธีการรับนะครับก็จะอยู่กับด้านล่างนะครับผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่อยากรับเพิ่มนะครับตรงนี้นะครับถ้ามีคนดูครบ ห้าพัน คนภายในหนึ่งวันนะครับผมจะทำการแจกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับคนที่อยากรับก็ช่วยกันนะทุกคนตัวนี้นะครับส่วนด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมการรับของเราจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงใต้จุดสีแดงนะทุกคนจุดสีแดงเยอะๆแบบนี้นะครับจะมีลิงก์สุ่มให้เพื่อนๆทำการกดสุ่มอยู่นะครับนี่ทำการกดคลิกไปหนึ่งที่นะครับถ้ามีนะทุกคนถ้ามีฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับดูใต้ล่างคลิปนะครับจะมีเขียนบอกว่าถ้าทายถูกนะจะเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรี อี พี ที่สิบแปดนะครับทำการกดคลิกรับแบบนี้นะครับก็ลองไปรับดูได้นะครับตรงนี้เห็นไหมคนรับเยอะมากนะครับตรงนี้ก็ที่ ใครเม้นบอกว่าเฮ้ยทำไมมีแต่คนเก่าๆตรงนี้นะครับก็มีคนติดตามผมไว้นะครับเขาก็รอรับนะทุกคนตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรับนะครับก็รอติดตามไว้ตัวนี้ผมรอแจกอยู่นะทุกคนเมื่อถึงเวลาผมจะทำการแจกนะครับโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปเรานี้นะครับหรือคลิปเรานี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปเรานี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ